สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้พ้อกันตอนเช้าๆ เนาะค่ะ มื้อนี้มีธุระจะไปเขื่อนสิรินธรเนาะค่ะเนาะ อันอยู่อุบล อยู่จังหวัดอุบลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปธุระเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศระหว่างการเดินทาง หรือว่าเห็นอีหยังสวยๆ งามๆ ก็จะเก็บมาฝากกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวชมไปนำกันค่ะ อันนี้โซเฟอร์สัน <laughs> โซเฟอร์ตื่นแต่เดิกขึ้นเครียดแท้ หน้าบูดแท้เนาะ โซเฟอร์สันเนาะ เดี๋ยวชมไปนำกันค่ะพี่น้องเนาะ เกือบ 6 โมงเนาะสะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ฮอด 6 โมงกว่า เฮากำลังมาฮอดศรีสะเกษค่ะ มื้อนี้เฮาจะไปเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ เพราะว่าไอ้อิหยังก็เขาเอิ้น แฟนหมู่น่ะเสีย คนต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเพิ่นจะไปอิหยัง เขาเอิ้นอิหยังอะ ลอยอังคารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศศรีสะเกษตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย 241 ปี จังหวัดศรีสะเกษ ข้างๆ ก็สิเป็นแม่น้ำ แนมบ่เห็นแล้วเนาะค่ะ
Straight on.
No turn right. เดี๋ยวเฮาก็จะไปพู้นแหละ ไปหมู่อยู่บ้านดู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อำเภอกันทรมเนาะ ก็จะไปพ้อหมู่ก่อน เพราะว่านัดพ้อหมู่อยู่หั่น 7 โมงเช้าเนาะค่ะ แล้วก็จะเดินทางต่อกันเนาะ ไปเขื่อนอุบลรัตน์ น่าจะอยู่แถวพัทยาน้อยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาชมบรรยากาศช่วงระหว่างการเดินทางไปพุ้นเนาะ ไปพัทยาน้อย หรือว่าบางเทื่อก็ลงไปเขื่อน ก็อาจจะถ่ายให้เบิ่งนำเป็นบางช่วง แต่ว่าอันนี้ขวามือเป็นโรงพยาบาลศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้หมู่นัด 7 โมงเช้าฮอดบ้านหมู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เราเหลืออีก 3 นาที เรากำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านหมู่พอดีค่ะพี่น้อง เนี่ย ถือว่ามาตรงเวลาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่อำเภอกันทรมเนาะ บ้านดู่ ตรงข้ามบ้านค้อ บ้านค้อเนาะค่ะพี่น้อง ทางมาจากศรีสะเกษเนาะ บ้านหมู่อยู่บ้านดู่เนาะค่ะ เดี๋ยวค่อย คือไฟแดงโดนแท้ เนี่ย เหลืออีกอยู่ 3 นาทีเอง เดี๋ยวข้อยสิบ่ฮอดเวลา 7 โมงฮอดเฮือนหมู่ <laughs> ไฟแดงโดนคักค่ะพี่น้อง แต่หาจั่งใดเฮาก็เนี่ย อีกแป๊บเดียวก็ฮอดเฮือนหมู่ละค่ะ นี่เข้าไป เลี้ยวเข้าไปแป๊บเดียวก็ฮอดเฮือนหมู่ เข้าเขตวิบูลมังสาหารเนาะค่ะเนาะพี่น้องวิบูลมังสาหารเนาะค่ะอุบลราชธานีเนาะ เข้าเขตเนาะ เมืองรถบัสไปเที่ยวสงสัยไปเที่ยวพัทยาหน่อยคือกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องรถบัสเต็มเลยพุ่นน่ะข้างหน้า พุ่นนะ รถก็ไปเที่ยวพัทยาหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงก็ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ครึ่งชั่วโมงก็จะถึงแล้วนะคะ <laughs> ตอนเมื่ออันออกมาจากศรีสะเกษก็พากันแวะซื้อขนมอยู่เซเว่นนะคะของกินเต็มเลย ก็ซื้อไป เพราะว่าหมู่เขาเหมาแพเนาะค่ะพี่น้องเหมาแพสำหรับลงไปในเขื่อนสิรินธรเนาะ เฮาก็ พากันเอาโคกเอาหยัง หมู่เขาก็พากันเอาโคกเอาหยังมาตำบักหุ่งนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดข้าวปุ้นข้าวหยังมากินนำ ก็เลยซื้อของเขาไปกินนำเขาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เขตวิบูลมังสาหารแม่นบ่อันเอิ้นถึงคือผิด <laughs> อุบลเนาะค่ะพี่น้องอุบล แต่ว่าอันว่าต้นหมอกต้นไม้หลายเนาะข้างถนนหนทางแล้วก็ มันแบบมันรู้สึกว่า ลมมันร่มเย็นแล้วก็มันเฮ็ดให้แบบว่า มันบ่ร้อนแบบว่าเฮ็ดให้ใจเราเย็นลงนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเวลาเห็นต้นหมอกต้นไม้หลายๆเนาะมันรื่นรมอะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปไกลถึงเราจะค่อยจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นดอกไม้งามค่ะพี่น้องดอกไม้งาม ในเมือง วิบูลมังสาหารเนาะ ต้นนี้ยังมีดอกสีม่วงๆงามงามอันพันมากนี่ เดี๋ยวอันจะไปหาก่อนมันซื้อต้นนี้ยังอยากได้ไปปลูกอยู่บ้านนะนี่ งามดีจังละ อันเห็นหลายหม่องแล้วเนาะที่เขาปลูกแต่อยู่เมืองอุบลนี่ปลูกหลายเนี่ย ซากุระเมืองไทยบ่นี่สีม่วงๆนี่ เนี่ยฮอดนี้เราก็จะเลี้ยวขวา turn right เขื่อนสิรินธร พัทยาหน่อยเลี้ยวขวาเนาะ ฮอดแยกนี่เนาะเขาเอิ้นแยกอีหยังนี่อันก็บ่ฮู้ พัทยาน้อยเขื่อนสิรินธร28 กิโลพัทยาน้อย19 กิโลค่ะพี่น้อง ไปเดินทางต่อค่ะ นั่นค่ะพี่น้องเขาเห็นน้อยๆแล้วนั่นเขื่อนสิรินธร เขื่อนสิรินธรค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะงามแท้งามแท้ <laughs> โอ้ยค่ะพี่น้อง เขื่อนสิรินธรเด้อค่ะเด้อพัทยาน้อยพัทยาน้อย โอ้ย สดชื่นดีแค่ค่ะได้เห็นน้อยๆแล้ว อู้นแพเต็มเลย แพเต็มเลยค่ะพี่น้องช่วงนี้น้ำบกลงแน่แล้วเนาะ เขื่อนสิรินธรพัทยาน้อย <laughs> เมืองบรรยากาศรอบๆกาญตนาคาเฟ่เก็บตะวัน <laughs> โอ้โห เดือนสายค่ะพี่น้อง พัทยาหน่อยอีสานเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเมืองติลาเขาเอิ้นรถเขา No no we go. It's a looking for car. You don't need to worry. You see บนนู้นนะเขาเอิ้นลูกค้า <laughs> They were looking for car, they have to go to them shop. But very nice, huh? Darling, this one they call the sea for Isan side. พัทยาน้อย เมืองติลาขอพี่ น้อง
Very nice, huh?
พัทยาหน่อยทางอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนดาคนพาเมือง บรรยากาศรอบๆ One day we have to come with family, darling.
Yeah.
พัทยาน้อยพัทยาน้อย อ๋อ this one แพฟุตตี้กุ้งเผาที่โมจะมาเนาะค่ะที่โมจองไว้ แพพุตตี้กุ้งเผา เดี๋ยวค่อยส่งกันต่อค่ะพี่น้อง โอ้ยพัทยาหน่อยบ้านเฮาเดี๋ยวค่อยส่งกันต่อค่ะคุณนะต้นมะพร้าวก็เต็มอยู่ค่ะพี่น้องคุณนะ เอาค่ะพี่น้องเอารถลงเข้าไปได้เลยเพราะว่าเขาในแพนี่เนาะค่ะเนาะ พุตตี้กุ้งเผาเนาะค่ะโอ้ย welcome to พัทยาน้อย beautiful โอ้ย งามค่ะงามแน่ค่ะพี่น้องเมืองติลา พัทยาหน่อยพัทยาหน่อยบ้านเฮา <laughs> โอ้ยงามเนาะ คนนะ เป็นเขื่อนสิรินธรเนาะค่ะ เขื่อนสิรินธรค่ะที่อยู่จังหวัดอุบลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามีลองถ่ายรูป เอ้ยค่ะโอ้ยงามแต่เนาะ สระเด็กน้ำเด็กสระน้ำเด็กเอาน้ำสักทีก็ได้ค่ะพี่น้อง ไปไปเข้าไป วันนี้เราจะไปลงแพกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าหมู่เพิ่นเหมาแพไว้ อันก็บ่ฮู้กัน <laughs> สวยงามค่ะ แพฟ้าใสสระน้ำเด็ก พุตตี้ พุตตี้กุ้งเผาเนาะหม้องที่เราจะไปอันเด้ กุ้งเผา
ตาดีเนาะ บ่ใส่ก็แสบตาเว้ย บ่ใส่ก็เมาเว้ย
จักอีหยังแล้วเนาะ
ยังไม่ได้กินเหล้า
ฝรั่งอันนี้ก็ย่านแดดแต่ ใส่คักแต่ จ้าเลย เอาอีกเอาอีก
เอามาถึงว่า ไอ้บ้านี่ ไปอีกแซ่บ
มากินน้ำเด้อ ไปถ่าย แซ่บ
มันต้องม้วนเนาะม้วนม้วนม้วนจ้า
เดี๋ยวกินก็จะเต้นเป็นโม
ไปไหนเราพี่เอามีเข้ามา
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพปิ้งปลา <laughs> มาแต่บ่มา นี่เด้เราย่างเอาไปได้ไง เฉาก๊วยเอาบ่ กินบ่เฉาก๊วย หวานไหม หวาน โอ้ เอาสิมา ว่าจะเอาไปดู กินไปแค่นี้ ดูดิข้างมันหวานยังก่อน แม่มันหวานยัง มองเขามาให้อาหารปลา สามีฉันว่าคือมันดีสุด คือมันดีสุดสัน มันดินเมืองไทย โอ้เย็นดี โอ้ว่าสิไปวัดสงสัยสิบ่ได้ไปดอกมั้งนี่โอ้ป่าหลายแฮง วัดนี่ยังนะภูเขาอ่ะ ป่าหลาย
มีดอกเดียวผมนะ เลิกอีหลี มันโมเมนิไซได้แบบ
เดี๋ยวลองตูน
มันเป็นหิน เออหิน
เอาคนบ่เห็นเขาถอดรองเท้าโอ้ยเนาะ ถอดรองเท้าเต็มอยู่ข้างหน้าอยู่ยังใส่เขามาอยู่เว้ย ถือเอาก็ได้ถือเอา ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราขึ้นมาจากเขื่อนสิรินธรแล้วเนาะค่ะ ทั้งม่วนทั้งเหนื่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราไปอิหยังก็ ตั้งแต่ 4 โมงเช้านี่เราขึ้นมากะ 4 โมงเกือบ 40 แล้วเนาะค่ะ เราขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็หลายชั่วโมงเติบอยู่ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ย sorry ขอโทษขออภัยค่ะ มันเหนื่อยอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าทั้งเหนื่อยทั้งม่วนนี่คือว่าแหละ เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้ว จั่งใดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆ พี่ๆ น้องๆ สุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชม บ่แม่นเหนื่อยแต่อัน สามีนางก็เหนื่อย มีแต่คนเหนื่อยๆ เหนื่อยสวอยลอยลมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ เดินทางกลับบ้านก่อนค่ะพี่น้องเด้อ